มีภาพหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ จากศูนย์อพยพที่สนามช้างอารีนาบุรีรัมย์เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
อ๋อ ภาพที่ท่านนายกอนุทินกำลังทำอาหารใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับกำลังยืนหน้าเตาแบบคล่องแคล่วเลยทำหอยทอดทะเล แล้วก็หันไปตำส้มตำปลาร้าแจกผู้ประสบภัย
เห็นว่ามีร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ตกดึกนี่ยังไปร่วมวงกับชาวบ้านแล้วก็นักศึกษา ร้องเพลงซมซานของโลโซอีกด้วยนะ
โอ้โห เป็นภาพที่แบบว่าสร้างบทสนทนาได้เยอะเลยนะคะ ว่านี่คือตัวตนจริง ๆ ของท่าน หรือว่าเป็นแค่ภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้น
นั่นแหละครับ คือคำถามสำคัญเลย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดู จากข้อมูลและก็บทวิเคราะห์หลายชิ้นที่เรามีอยู่ในมือ ว่าตัวตนที่หลากหลายของคุณอนุทินเนี่ย ทั้งนักธุรกิจนักบิน นักดนตรี
แล้วก็นักการเมือง
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่ เป็นแค่บทบาทที่สวมสลับไปมา หรือว่ามันคือยุทธศาสตร์ทางการเมืองที่แยบยล
น่าสนใจมากค่ะ เพราะข้อมูลที่เรามีทั้งรายงานข่าวล่าสุด บทวิเคราะห์เส้นทางการเมืองแบบเจาะลึก ไปจนถึงบทสัมภาษณ์เรื่องชีวิตส่วนตัว ดูเหมือนจะชี้ไปทางเดียวกันเลยนะคะว่า แต่ละบทบาทของท่านเนี่ยมันไม่ได้แยกขาดจากกันเลยนะ
อ๋อ คือมันส่งเสริมกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันส่งเสริมแล้วก็สร้างความแข็งแกร่งให้แก่กันอย่างน่าทึ่ง ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการปะติดปะต่อจิ๊กซอว์พวกนี้แหละค่ะ เพื่อจะดูว่าภาพใหญ่ที่ออกมาเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสไตล์ความเป็นผู้นำของท่านบ้าง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากภาพที่บุรีรัมย์กันก่อนเลย การลงไปทำอาหารร้องเพลงกับชาวบ้าน บางคนอาจจะมองว่าอืมเป็นแค่กิจกรรมประชานิยม แต่ในภาวะวิกฤตแบบนั้น การทำแบบนี้มันส่งผลทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้งกว่านั้นใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ในภาวะที่ผู้คนกำลังเปราะบาง แล้วก็ต้องการที่พึ่งพิง การที่ผู้นำสูงสุดของประเทศลงมาคลุกฝุ่นด้วยตัวเองแบบนี้ มันคือการส่งสารที่ทรงพลังมากนะคะว่า ผมอยู่ตรงนี้กับพวกคุณ
เหมือนการทำลายกำแพง
ใช่ค่ะ มันทำลายกำแพงระหว่างรัฐกับประชาชน แล้วก็เปลี่ยนสถานะจากผู้ปกครองมาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน แหล่งข่าวเชิงวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งชี้ว่านี่คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์กับคนในประเทศตัวเองเลยนะคะ เพื่อสร้างความไว้วางใจ ซึ่งเอ่อเงินเยียวยาอย่างเดียวมันทำไม่ได้
แล้วที่น่าทึ่งคือความสามารถในการสลับบทบาทของเขา เพราะขณะที่ภาพพ่อครัวหัวป่าก์ที่บุรีรัมย์ยังสดสดร้อนๆเลยนะ
ค่ะ
แค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงถัดมาที่กรุงเทพ เขาฉายภาพอีกแบบหนึ่งอย่างสิ้นเชิงเลย ที่ทำเนียบรัฐบาลวันนั้น เขานำครม.ชมการแสดงของวงโยธวาทิตระดับโลกจากรัสเซียแล้วก็สหรัฐ
เป็นการเปลี่ยนโหมดที่เร็วมากเลยนะคะ จากผู้นำที่เข้าถึงง่ายในพื้นที่ภัยพิบัติ มาสู่บทบาทของรัฐบุรุษที่ส่งเสริมการทูตเชิงวัฒนธรรม
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ
อ๋อยังมีอีกเหรอคะ
วันเดียวกันนั้นเลย เขาก็ไปพบกับกลุ่มผู้บริหารจากค่ายบันเทิงยักษ์ใหญ่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy จี ดี เอช เพื่อคุยเรื่องมาตรการ Cash Rebate
สวมหมวกนักเศรษฐศาสตร์ต่อเลย Cash Rebate นี่ก็คือนโยบายคืนเงินเพื่อดึงกองถ่ายหนังต่างชาติเข้ามาในไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อผลักดันเศรษฐกิจสร้างสรรค์
การสลับบทบาทหลากหลายในเวลาสั้นๆ แบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
นั่นสิครับ มันเป็นแค่การบริหารเวลาที่ดี หรือมีนัยยะอะไรที่ลึกกว่านั้น
ดิฉันคิดว่ามันสะท้อนแก่นของสไตล์การทำงานของท่านเลยค่ะ คือความสามารถในการอ่านห้อง แล้วก็ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วมาก ในวันเดียวเนี่ย ท่านคุยกับชาวบ้านด้วยภาษาของชาวบ้าน
ครับ
คุยกับนักการทูตด้วยภาษาของวัฒนธรรม แล้วก็คุยกับนักธุรกิจด้วยภาษาเศรษฐศาสตร์ นี่ไม่ใช่แค่การบริหารเวลาแล้วค่ะ แต่คือการบริหารภาพลักษณ์อย่างมีกลยุทธ์ ซึ่งทักษะแบบนี้มักจะเจอกันในนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
น่าสนใจครับ การเชื่อมโยงไปถึงพื้นเพการเป็นนักธุรกิจของเขา ซึ่งก็นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก่อนที่คุณอนุทินจะมาเป็นนักการเมืองเต็มตัว เขาคือทายาทของซิโนไทย หรือ เอส ที Con
บริษัทรับเหมาก่อสร้างยักษ์ใหญ่ของประเทศ
ใช่ครับ จบวิศวะจากอเมริกา โทบริหารธุรกิจจากธรรมศาสตร์ เคยเป็นประธานบริษัทเองเลยด้วยซ้ำ มีบทบาทสำคัญในโปรเจกต์อย่างสนามบินสุวรรณภูมิ
ค่ะ และพื้นฐานทางวิศวกรรมกับการบริหารธุรกิจนี่เอง ที่น่าจะหล่อหลอมวิธีคิดที่เป็นระบบของท่าน แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ในเส้นทางการเมืองคือช่วงที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ห้า ปี หลังการยุบพรรคไทยรักไทย
ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นวิกฤตใหญ่เลย
ใช่ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าท่านจะเปลี่ยนวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาส
โอกาสในการสร้างตัวตนอีกด้านหนึ่งขึ้นมาหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ช่วงเวลา ห้า ปีนั้น ท่านไม่ได้แค่กลับไปทำธุรกิจ แต่ใช้เวลานั้นไปการบินอย่างจริงจัง จนกลายเป็น passion ใหม่ไปเลย
ถึงขั้นตั้งบริษัทเครื่องบินเช่าเหมาลำเลยทีเดียว
และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างภาพจำใหม่ในฐานะนักบินค่ะ ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่แบบว่าสะอาด เป็นกลางไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย มันคือการลงทุนสร้างแบรนด์ส่วนตัวที่ทรงคุณค่ามาก ในช่วงที่ต้องเว้นวรรคทางการเมือง
พอเขากลับมาการเมืองอีกครั้งในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แบรนด์ใหม่ที่สร้างขึ้นมานี้ ก็ถูกนำมาใช้ประโยชน์เต็มที่เลย โดยเฉพาะตอนเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า
เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ ตอนนั้นท่านกลายเป็นเป้าวิจารณ์อย่างหนักเรื่องการจัดการวัคซีน ถึงขั้นมีการล่ารายชื่อถอดถอนเลย
แต่เขาก็พลิกเกมได้ด้วยนโยบายที่ไม่มีใครคาดคิด อย่างการปลดล็อกกัญชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นโยบายกัญชานี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากค่ะ มันเป็นดาบสองคมจริง ๆ มีทั้งคนหนุนแล้วก็คนต้านสุดตัว
ครับ
และนี่คือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าได้กล้าเสียแบบนักธุรกิจของท่านเลยค่ะ แหล่งข่าวเชิงวิเคราะห์ชี้ว่าท่านฉลาดมากในการนำเสนอประเด็นนี้ คือเลือกที่จะชูธงเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก
อ๋อ บอกว่านี่คือพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่จะช่วยเกษตรกร
ใช่ค่ะ ซึ่งวิธีนี้ทำให้คนเปิดใจรับฟังมากกว่าการพูดเรื่องสันทนาการหรือการแพทย์อย่างเดียว มันคือการเลือกสมรภูมิที่ตัวเองได้เปรียบ แล้วก็สะท้อนความสามารถในการประเมินความเสี่ยงทางการเมืองที่เฉียบคมมาก
แล้วความสามารถในการต่อรองนี่แหละ ที่ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เข้ามาถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ จากการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่เลยค่ะ การเจรจาครั้งนั้นถือเป็นบทพิสูจน์ทักษะขั้นสูงเลย การยอมรับเงื่อนไขว่าต้องยุบสภาใน สี่ เดือน แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น แล้วก็เอ่อความเป็น pragmatist หรือคนที่เน้นการปฏิบัติจริง
คือมองว่าการได้เป็นรัฐบาลสั้นๆ ดีกว่าไม่ได้เป็นเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ใช้เวลา สี่ เดือนนั้นสร้างผลงาน ซึ่งท่านก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้จริง ๆ คือยุบสภาไปเมื่อ สิบสอง ธันวาคม แล้วก็นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งใหม่ในเดือนกุมภานี้
เอาล่ะครับ เราเห็นภาพนักการเมืองนักธุรกิจที่เฉียบคมไปแล้ว ทีนี้มาเจาะลึกส่วนที่อาจจะน่าสนใจที่สุดกันดีกว่า ตัวตนอีกหลายมิติของเขาที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย แต่จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นอาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดก็ได้
หมายถึงเรื่องงานอดิเรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เริ่มจากเรื่องการเป็นนักบินเลย ภารกิจหัวใจติดปีก ที่เขาขับเครื่องบินส่วนตัวไปรับส่งอวัยวะเพื่อการปลูกถ่ายให้สภากาชาด นี่มันเป็นมากกว่าแค่การทำบุญใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ มันคือการสร้างทุนทางสังคม ในรูปแบบที่จับต้องได้แล้วก็ยากมากที่จะมีใครมาโจมตีได้ในโลกการเมืองที่เต็มไปด้วยการสาดโคลน ภาพของนักการเมืองที่สละเวลา ทรัพยากรส่วนตัวเพื่อช่วยชีวิตคน มันสร้างเกราะป้องกันภาพลักษณ์ให้ท่านได้อย่างมหาศาล
เป็น human story ที่ทำให้คนรู้สึกเชื่อมโยงได้ง่าย
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งทำมาต่อเนื่องกว่า สี่สิบ ภารกิจ มันก็ยิ่งตอกย้ำความจริงใจและความน่าเชื่อถือ
แล้วในมุมของดนตรีล่ะครับ ผมเองก็ประหลาดใจเหมือนกันที่รู้ว่า เขาไม่ได้แค่เล่นแซกโซโฟน หรือเปียโนเป็นงานอดิเรก แต่ถึงขั้นเคยเป็นวาทยกรหรือ conductor คุมวงออเคสตราด้วยตัวเอง
นี่คือจุดที่น่าวิเคราะห์มากค่ะ การเป็นวาทยากรไม่ใช่แค่การโบกไม้เฉยๆนะคะ แต่คือการทำความเข้าใจเครื่องดนตรีทุกชิ้น การดึงศักยภาพของนักดนตรีแต่ละคนออกมา
แล้วก็หลอมรวมเสียงทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียว
ใช่ค่ะ มันคืออุปมาอุปไมยที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการบริหารพรรคร่วมรัฐบาลเลย ตัวท่านเองเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ดนตรีสอนเรื่องการทำงานเป็นทีม ซึ่งมันสะท้อนปรัชญาการทำงานของท่านชัดเจนมาก ว่าท่านไม่ได้มองตัวเองเป็นผู้เล่นเดี่ยว แต่เป็นคนคุมภาพรวมให้ทุกคนเล่นไปในทางเดียวกัน
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่างานอดิเรกแต่ละอย่างของเขามันมีความหมายซ่อนอยู่จริง ๆ นะครับ แม้แต่เรื่องที่ดูเล็กน้อยอย่างการเป็นนักชิมตัวยง ที่มีข้อมูลบอกว่าเขาอ่านคอลัมน์วิจารณ์ร้านอาหารทุกวัน
ใช่ค่ะ การเป็น Epicurean หรือนักชิม ไม่ใช่แค่เรื่องกินนะคะ แต่มันสะท้อนถึงความใส่ใจในรายละเอียด หรือ attention to detail ความช่างสังเกต การแสวงหาคุณภาพที่ดีที่สุด ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสำหรับผู้นำ
จริงด้วยครับ
การที่คนคนหนึ่งใส่ใจได้ถึงรายละเอียดของรสชาติอาหาร ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะใส่ใจในรายละเอียดของนโยบาย มันสร้างภาพลักษณ์ของความเป็นคนละเอียดอ่อน มีรสนิยม ซึ่งช่วยเสริมบุคลิกโดยรวมให้น่าสนใจยิ่งขึ้น
ดังนั้นถ้าเราเอามิติต่างๆ เหล่านี้มาประกอบกัน ทั้งนักบินผู้เสียสละ วาทยกรผู้ประสานงาน นักชิมผู้ใส่ใจรายละเอียด และก็นักธุรกิจผู้กล้าได้กล้าเสีย มันก็ดูจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ แต่มันคือการสร้าง personal brand ที่แข็งแกร่ง และหลายมิติอย่างจงใจ แต่ละบทบาทก็ทำหน้าที่ของมันไป บทบาทนักบินสร้างความน่าเชื่อถือ
สร้างความดีงาม
บทบาทนักดนตรีสร้างภาพของความปรองดอง ความละเอียดอ่อน และบทบาทนักธุรกิจก็สร้างความเชื่อมั่นเรื่องประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างภาพผู้นำที่ครบเครื่อง รับมือได้ทุกสถานการณ์
เมื่อมองย้อนกลับไปทั้งหมด จากภาพนายกตำซ้อมต่ำที่บุรีรัมย์จนมาถึงการวิเคราะห์ตัวตนในมิติต่างๆ ของเขาทำให้ผมเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ มันไม่ใช่แค่การได้รู้จักชีวิตคนคนหนึ่ง แต่เหมือนเรากำลังถอดรหัสกลยุทธ์ทางการเมืองที่น่าสนใจมากๆ
ใช่ค่ะ ภาพทั้งหมดนี้ประกอบกันขึ้นเป็นบทสรุปว่า ความสำเร็จของคุณอนุทินอาจไม่ได้มาจากนโยบายใดนโยบายหนึ่ง แต่มาจากความสามารถในการเป็นทุกอย่างที่สถานการณ์ต้องการ เขาเป็นนักปฏิบัติที่มีลูกเล่นแบบประชานิยม เป็นนักธุรกิจที่เข้าใจศิลปะการต่อรอง และเป็นศิลปินที่รู้จังหวะของการประสานงาน
การผสมผสานของตัวตนที่ดูเหมือนจะต่างกันสุดขั้วนี้เอง ที่เป็นที่มาของสไตล์ความเป็นผู้นำของเขา
ค่ะ แล้วก็นำพาเขามาถึงจุดสูงสุดได้
และตอนนี้เขาก็กำลังอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรักษาการ ที่จะต้องนำพาประเทศไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ในอีกไม่ถึง สอง เดือนข้างหน้า
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันมาเนี่ย มันทำให้เกิดคำถามว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ประชาชนจะตัดสินใจเลือกท่านจากภาพลักษณ์ไหนกันแน่
จะเลือกจากภาพนักแก้ปัญหาที่ลงพื้นที่เร็ว
หรือจะเลือกนักเจรจาที่เฉียบคม หรืออาจจะเป็นผู้บุกเบิกนโยบายใหม่อย่างกัญชา หรือบางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่ภาพใดภาพหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ
หมายความว่าอย่างไรครับ
บางทีสินทรัพย์ทางการเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดของท่าน อาจเป็นการที่ท่านสามารถเป็นได้ทุกบทบาทในคนคนเดียวนี้เอง มันทำให้ท่านสามารถดึงดูดฐานเสียงได้จากหลายกลุ่ม และที่สำคัญคือมันทำให้คู่ต่อสู้ทางการเมืองจับทางได้ยากว่าวันนี้ท่านจะมาในบทบาทไหน นี่อาจจะเป็นความไม่แน่นอนที่เป็นข้อได้เปรียบที่สุดของท่านก็เป็นได้ค่ะ